โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมนะฮะกับ WISSANU นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Bleach Eternal Soul อีกแล้วนะครับผมซึ่งเดือนนี้ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะครับผมเดือนกุมภาก็อาจจะมาช้าหน่อยนะฮะแต่ก็ต้องมาอยู่ดีนะฮะและขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิว tier list ของเดือนกุมภานะครับผมว่ามันจะเป็นแนวแนวไหนนะฮะตัวที่แบบว่าทุกคนรอคอยก็จัดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผม โอเค ไม่เป็นการรอช้านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ tier C กันเลยดีกว่านะ tier C ก็ไม่มีตัวอะไรน่าเล่นนะครับผมปล่อยข้ามไปนะฮะถือว่าจัดมาให้มันดูเยอะๆเฉยๆนะครับผมขออภัยนะฮะ tier B นะครับผมจะเห็นหลายตัวจะเห็นประมาณ 2-3 ตัวนะครับผมที่หลายคนงงว่าเอ้ยมันอยู่ tier B ได้ไงก็คือจะมีอิจิโกะ ซันเงสึโยรุอิจินะครับผมแล้วก็เรื่องของงินแล้วก็มาซึโมโตะด้วยนะครับผมก็เหตุผลหลักๆที่มันตกมาอยู่ใน tier B เพราะว่าง่ายๆนะครับผมมันมีตัวมาแทนที่หมดแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวพวกนี้นะครับผม ก็เลยแบบว่าทำให้เจ้าตัวนี้มันด้อยค่าไปนะครับผมก็คือแบบว่ามันมีตัวแบบว่าเฟี้ยวๆมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็เลยต้องจำกำลาบแกนะครับตกลงอยู่ใน tier B นั่นเองนะครับผมแต่ก็ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ ถามว่าระดับเซิร์ฟต้นๆก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟปลายๆเนี่ยผมมองว่าเล่นยังไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะ มีตัวเก่งๆมาเยอะแยะแล้วนะครับผม แล้วที่ตัว tier A นะครับผม tier A ก็มีฮาริเบลครับผมที่มาใหม่นะฮะ แล้วก็เป็นประมาณนี้แนวๆนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีซาโดะนะผมที่ผมเอาขึ้นมานะครับผมลองไปอ่านสรรพคุณของซาโดะดูแม่งโคตรเถื่อนเลยนะครับผมเลยจัดแกมาอยู่ใน tier A นะครับผมเป็น SR ที่ผมมองว่าใช้ได้นะครับอันตรง ulti มีประโยชน์นะครับผม แล้วก็ฮาริเบลนะครับผมก็ไม่ค่อยได้มีคนใช้แล้วนะครับผมก็เลยตกมาอยู่ใน tier A นะฮะ ด้านของมาซึโมโตะนะครับผมที่ตกมาอยู่ใน tier A นะครับผมก็เพราะว่า ตัวของมันเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวที่มันยืนดีๆเนี่ยมันมีตัวอื่นยืนดีกว่ามันแล้วนะครับผมก็เลยกำลาบแกตกลงมาอยู่ใน tier A นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนลก็ยืนได้ อุนก็ยืนได้นะครับผมมีอุราฮาร่าก็ยืนได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีมาซึโมโตะนะครับผมไปเล่น full damage แล้วก็เอา ตัว2ตัวที่เพิ่มโลให้กับ ตัวละครทีมเราหลังหนักๆดีกว่านะครับผมแต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้นะครับผม tier A ถืออยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้นะครับผมถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคมันจะมี tier SS ด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมต่อมานะผม tier S นะครับผม tier S ก็มีบารากันนะครับผมอุนนะฮะ นี่ครับผม เคนเซนะครับผม สำหรับเจ้าเคนเซเนี่ยทำไมผมถึงจับแกมาอยู่ใน tier S นะครับผม มันคือแบบมันโหดมากอะถ้าปั้นมันประมาณ5-6 ดาวนี่คือมันเถื่อนมากๆนะครับผมเพราะว่ามันเวลามันติดบล็อกมันก็ยืนได้มันก็ฮิวเลือดอะแล้วครับผมแล้วเปอร์เซ็นต์ติดบล็อกมันค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็หลังปล่อย ulti เปอร์เซ็นต์ติดบล็อกก็ค่อนข้างสูงอีกนะผมยิ่งใส่ soul ติดบล็อกก็ค่อนข้างสูงอีกนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าติดบล็อกทีก็ยืนได้เป็นวันนะครับผมก็เลยจัดแกมาอยู่ใน tier S นะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ทางด้านของชินจินะครับผมก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นพอสมควรนะครับผมเพราะว่ามี skill บง skill หมู่ boost damage อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็โทชิโร่นะฮะก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับผมยังถือว่าเป็นสาย CC ที่ค่อนข้างโหดนะครับผมโอเค ผมลืมพูดถึงบาลากันนะครับผมบาลากันทำไมขึ้นมาอยู่ใน tier S เลยนะครับผมแต่คนสงสัยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในทีม CC ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวบาลากันคือแบบ มันมีพิษมันมีอะไรถ้าเล่นสายเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามแม่งแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้าง burn ค่อนข้างเผาผลาญได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับบาลากัน แล้วก็มีกิมจอนะครับผมกิมจอเนี่ยมันเก่งในเรื่องของการตีเดี่ยวนะครับตีบอสหรือว่า ลงหอก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมมันมี damage ที่จัดจ้านมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าทางด้านของกิมจอนะฮะ อิจิโกะฮัลโลนะครับผมทำไมตกมาอยู่ใน tier S นะครับผมเพราะว่า ผมมองว่ามีตัวที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า tier S เนี่ยเล่นได้ทุกตัวนะครับผมยังอยู่ใน meta ทุกตัวนะฮะยังถือว่าติด meta ทุกตัวนะครับผมยังถือว่าใช้ได้มากๆทุกตัวนะครับผมสำหรับอิจิโกะฮัลโลก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับผมแต่เพียงแค่มีตัวที่ดีกว่ามันนะครับผมเลยจัดแกมาอยู่ใน tier S นะครับผม แล้วก็ไอเซนนะครับผมแล้วก็หน้ากิมจอนะครับผมเป็นสาย damage นะฮะแล้วก็เนมุนะครับผมนี่ครับผมที่เป็นเหตุผลที่ทำให้มัตสึโมโตะล่วงไปข้างล่างนะครับผมก็คือ เนมุนะครับผมยืนได้ค่อนข้างนานมากๆนะนานจริงๆนะครับผม แล้วก็กิมจอสาย damage นะฮะไอเซนก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมคนเริ่มได้กันเยอะแยะแล้วนะผมได้จากหน่วยนะครับผม rank SS ดีกว่านะครับผม rank SS ก็ยังเป็นหน้าตาเดิมๆนะครับผมสำหรับ3ตัวนี้นะฮะปูอิจิโกะอุนนะครับผมแล้วก็เนลนะฮะแต่จะมีเพิ่มมานะก็คือ อินุเอะแล้วก็ลูเคียนะครับผมแล้วก็เนลนี่ด้วยนะฮะ ก็ทำไมผมจึงใช้อินุเอะกับลูเคียนะผมสองตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่าถ้ามัน combo ด้วยกันคือมันสุดมากๆนะครับผมเหตุผลที่มันสุดนะฮะเพราะว่าอินุเอะแม่งคือสายฮิวที่ดีมากๆอ่ะ คือมันเป็นแบบ มันฮิวแบบว่าทั้งทีมอะท่านผู้ชมก็คือแบบฮิวทีฝั่งนู้นแม่งไม่ได้เล่นนะครับผมเคยเห็นใน meta เซิร์ฟ เซิร์ฟนอกอ่ะเขาใช้ตัวเนี้ยคือแบบแม่งฮิวได้แบบค่อนข้างสุดจัดมากๆอ่ะสำหรับเจ้าตัวของอินุเอะนะครับผมสุลูเคียเนี่ยจะเป็นสายแบบว่า support นะครับผมสาย support แบบว่าควบคุมนะฮะแล้วก็มีคริสต์มาสอวยพรนะครับผมเยอะแยะเลยนะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในรถฟูลี่ที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับผมมันเลยค่อนข้างดีมากๆนะผมสำหรับเจ้าตัวของลูเคียนะฮะ เนลก็ยังเป็นหน้าตาเดิมๆนะครับผมงินก็ยังถือว่า SS อยู่นะฮะ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็คล้ายๆเนลนะครับผมแต่เฉียงเฉียงแอบมาเก่งๆนะผมอยู่ในสายของหงแดงนะสำหรับเจ้าเนลร่างคริสต์มาสนะครับผมทำไมถึงให้มันมาอยู่ใน rank SS นะครับผมก็มันเป็นสาย support ฟื้นฟูเพื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็มี passive ที่แบบว่าคุ้มครองอีกนะครับผมก็ทำให้ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถลบล้างจน สิ้นสุดเทอมนะครับผมอัตรา damage เพิ่มขึ้นอัตราขีเพิ่มขึ้นนะผมไม่สามารถลบล้างได้คือมันเถื่อนนะครับผมสำหรับเนลร่างคริสต์มาสนะครับผม ก็เป็นแนวนี้ละกันนะครับผมสำหรับ tier list นี้นะครับผมก็บอกตรงๆว่าก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมอาจจะไม่ตรงกับใครหลายๆจุดก็ต้องขออภัยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะผมขออภัยมาณที่นี้นะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นความเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมสวัสดี WISSANU ขอลาเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ